นะคะ เราจะมีเกมนะคะ แต่ละซุ้ม อาทิเช่นค่ะ เกมปากระป๋องค่ะ
บนเวทีซึ่งประกอบด้วยจักรยานนี่ผม นับด้วยสายตานี่ประมาณเกือบเกือบ
เกมตักไข่พาโชคค่ะ และค่ะจะไม่ได้ก็คือ
ตัดอนาคตฟิวเจอร์ตัดอนาคต ได้เลยบอกให้เลย
ค่ะนายยกนราธิป ฟักฤกษ์นะคะ นายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงนะคะ ซึ่ง พระครูวิสุทธาจารย์นะคะก็ได้สนับสนุนพัดลมมาเพิ่มเติมอีกสองตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็
พี่ที่ประจำบูธไม่ได้นะครับเตะฟุตบอล เอาประชาสัมพันธ์หน่อยประชาสัมพันธ์กุญแจหายหน่อย
วันนี้นะครับน้องๆมีข่าวดีนะครับ น้องๆนะครับมีข่าว
เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงก่อนค่ะ มือกลองน้ำชา
สักวันบุญมาชะตาคงดี คิดคิดไม่ไหวให้มันคงวนใจ ขาดเรือและพักนะพักนอนขาดยาตรงนี้และน้องพี่บอกกันคนนี้ฉันทนรักเธอ
มีนโยบายในการส่งเสริมด้านนันทนาการสำหรับเยาวชนในพื้นที่เทศบาลตำบลบางละมุงเทศบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ขึ้นมาทางด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีความคิดคล้ายๆกัน คือตั้งใจจะทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีสำหรับเด็ก และถือเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคน ที่ต้องพยายามทำให้เด็กทุกคนมีวัยเด็กที่สมบูรณ์ เรื่องเตือนใจให้กับเด็กๆสำหรับคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกันในฐานะพลเมืองของโลกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ทั้งสังคมไทยและสังคมโลกที่จะต้อง รวมทั้ง ให้กำลังใจผู้ใหญ่ทุกท่านในการ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติและของโลกต่อไป นายอนุทิน
และท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับรวมถึงน้องๆหนูๆทุกท่าน วันนี้เป็นวันของน้องๆเราจะจัดให้ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับผมในนามของผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางละมุงนะครับต้องขอให้น้องๆนะครับเป็นเด็กดีของชาตินะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตนะครับในเร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆให้กับขออนุญาตอวยพรให้คณะจัดงานครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเป็นความสุขความสนุกสนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนทุกๆคนขอบคุณครับและขอเปิดโอกาสเปิดงานณบัดนี้ครับ
ค่ะขอขอบคุณทางท่านนายกนราธิปฟักเริ่ม รับความรักโครงการของวันงานเด็กของเราด้วยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรากำลังจัดของท่านนายกที่จะมีชื่อท่านนายกค่ะ
อ่า รางวัลรางวัลใหญ่จักรยานใหญ่เลยค่ะแรกเลยนะคะ
หมายเล ต่อไปค่ะ สามร้อยสามสิบหกอยู่ไหนคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ อีกแล้วอีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง
อีกอีกคันหนึ่งค่ะอีกคัน